ไปต่อกันที่พัทยาขอไปไปต่อกันที่ชลบุรีนะครับที่อำเภอหนองปรือครับมีตำรวจรับแจ้งเหตุว่าพบมีรถตู้นะครับจอดพลิกคว่ำอยู่กลางถนนก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสักห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับพันตำรวจโทสมคิดเฮียงเสถียรสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองปรือจังหวัดชลบุรีครับรับแจ้งเหตุว่ามีรถตู้โดยสารพลิกคว่ำอยู่ที่บริเวณเกาะกลางของถนนนะครับแล้วก็ที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บหลายรายครับเกิดขึ้นบริเวณถนนสาย สามสิบหก มุ่งหน้าไปที่พัทยาเหนือครับบริเวณหน้าสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตพัทยาทางเจ้าที่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นรถโตโยต้าคอมมิวเตอร์สีบรอนซ์ครับ ทะเบียน สีเหลืองหมายเลข สามศูนย์สองสองสาม บุรีรัมย์เป็นของบริษัทประดับทัวร์สภาพเนี่ยอยู่ในการ ตะแคงนะครับอยู่ที่ร่องกลางของถนนแล้วก็จากการตรวจสอบมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียบาดเจ็บ แปด คนครับตามร่างกายก็มีรอยถลอกนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับ
ค่ะจากการไปสอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะคือนายโลกูนอฟดิมิทรีอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนช่วงเกิดเหตุก็มาพร้อมกับคณะทัวร์คือไปเกาะช้างที่จังหวัดตราดมานะคะกำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปที่พัทยาจู่ๆรถก็เกิดส่ายไปส่ายมาโดยไม่รู้สาเหตุค่ะแล้วสักพักก็พุ่งลงไปที่บริเวณเกาะร่องกลางถนนจนพลิกตะแคงอย่างที่เห็นอยู่นะคะส่วนคนขับในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยก็อาศัยจังหวะวิ่งหลบหนีไปแต่ว่าโชคดีที่มีพลเมืองดีเข้ามาเห็นเหตุการณ์ก็เลยได้ช่วยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ